สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างสมชายกับช่างน้อยครับทำตู้สี่เหลี่ยมสองตอนครับ นี่ครับ กำลังทำบานครับ เป็นสี่เหลี่ยมสองตอนข้างทึบครับ นะครับตัวล่างจะเป็น ลิ้นชักครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นทึบลิ้นชักครับ สี่ลิ้นชักด้วยกันครับสองชั้นในครับ ตัวนี้เป็นตัวล่างครับขนาดจะอยู่ที่ห้าสิบห้าครับความยาวสองเมตรความสูงเก้าสิบเซนครับ ตัวนี้ก็ ขนาดห้าสิบห้าเท่ากันครับแล้วก็จะมีความยาวสองเมตรครับความสูงเมตรยี่สิบครับ อันนี้เป็นลวดลายครับลายจีน เขาเรียกลายตั้งเนาะลายตั้งครับลายขีดครับ เนี่ยครับ เป็นลายเขียนบนนะครับเพื่อนๆเขียน ตู้สี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ จะมี ทั้งสอง สองท่อนครับท่อนล่างและท่อนบนครับนี่ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะมีสี่ตัวครับ ด้านล่างก็ใช้ยาวหนึ่งใช้สั้นสองครับด้านบนก็ใช้ยาวหนึ่งใช้สั้นสองครับเขาเรียกลายขีดเนาะ อันนี้เป็นบานครับเพื่อนๆบาน ด้านบนครับกำลังปรับบานครับ การปรับบานต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆใจร้อนไม่ได้ครับใส่เร็วก็แตกครับ ปรับให้ตรงครับ นะครับวิธีตรงที่สุดก็คือการเล็งนะครับ นะครับแล้วก็ไปใส่บานเนี่ยครับสี่บาน เนี่ยครับ จะเป็นบาน กระจกสี่บานครับ อ่า ทำจากไม้สักนะครับเพื่อนๆจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับอันนี้เป็นลิ้นชักครับ หน้าลิ้นชักครับหน้าลิ้นชักก็กว้างประมาณสัก สี่สิบกว่าเซนครับเพื่อนๆแล้วก็ความสูงอยู่ที่สิบสองเซนครับ ตอนนี้ปรับบานครับเริ่มปรับปรับแล้วครับ ปรับบานเนี่ยครับจะช้าครับช่างส่วน ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ใจเย็นๆครับ จะช้าครับจะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงที่บานนี่แหละครับ เนี่ยครับพอ เนี่ยพอไม่มีงานภรรยาก็ไปทำที่ใส่ไม้กวาดขายนะครับ ส่วนมากแม่บ้านไม่ไม่ค่อยได้หยุดนะครับเพื่อนๆเศษไม้ที่เหลือจากการทำตู้ก็เอามาทำที่ใส่ไม้กวาดนะครับปรับบาน เอามาใส่เอามาขีด เอามาแต่งเอามา ปรับแล้วปรับอีกครับกว่าจะได้แต่ละบานครับเดี๋ยวตอนชนอีกครับแล้วก็ต้องมาบังใบใส่ ใส่บานพับใส่ลูกกุญแจหลายขั้นตอนครับเพื่อนๆกว่าจะเสร็จครับ เนี่ยครับ ต้องค่อยๆไปครับกบต้องคมด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่คมก็จะแตกครับไม้ครับ ปรับด้านล่างด้านบนก่อนครับปรับด้านข้างทีหลังเพราะว่าบานแต่ละบานเขาทำเผื่อไว้เนาะถ้าปรับด้านข้างก่อนเดี๋ยวมันจะแตกครับขอบคุณที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดี